บทเรียนเพื่อการอภิบาล 52 บท บทเรียนเพื่อการสร้างความเข้าใจ หลักการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องและเป็นพร
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้มาถึงบทที่ 33 การรักษาจิตสำนึกที่ชอบและการมีสามัญสำนึกที่ดี เป้าหมายของบทเรียนก็คือเพื่อให้เรารักษาจิตสำนึกที่ชอบและการมีสามัญสำนึกที่ดีในการดำเนินไปกับพระเจ้านะคะ เราอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงอำนวยพรกับเรา พระองค์เจ้าข้าในพระนามพระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนในบทนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดสำแดงพระองค์กับเราให้เราเข้าใจการมีสามัญสำนึกที่ดี การมีจิตสำนึกที่ชอบ ขอพระองค์ทรงสอนเราทรงชี้แนะกับเราว่าเราควรเป็นอย่างไร เราขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ใน1ทิโมธีบทที่1ข้อที่18ถึงข้อที่20บอกว่า ทิโมธีลูกรัก คำกำชับนี้ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านตามคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงท่าน เพื่อว่าข้อความเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสู้รบได้ดี ให้ยึดความเชื่อไว้และรักษามโนธรรมให้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนละทิ้งไป ทำให้ความเชื่อของพวกเขาอับปางลง ในคนพวกนั้นมีเฮเมเนอัสและอเล็กซานเดอร์ ผู้ซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับซาตานแล้ว เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะไม่หมิ่นพระเกียรติพระเจ้า อาจารย์เปาโลได้ย้ำทิโมธี ซึ่งเป็นลูกฝ่ายวิญญาณนะคะ บอกว่าต้องรักษาจิตสำนึกที่ชอบ ก็คือพระคัมภีร์ในฉบับ 2011 บอกว่าเรียกว่ามโนธรรม เพราะว่าถ้าเราไม่รักษาจิตสำนึกที่ชอบเนี่ย อาจจะทำให้เราไขว้เขวแล้วก็หลงไปจากสัจธรรมของพระเจ้า ซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้บอกถึงคนบางคนที่ไม่รักษาจิตสำนึกที่ดี ในที่สุดก็ความเชื่ออับปางลงไป ซึ่งพระคัมภีร์ก็บอกเราใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดวันนี้ความเชื่ออับปางไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจจริงๆ มันเป็นเรื่องใหญ่โตยิ่งนะคะ ในบทเรียนนี้จะมี2หัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี และก็การมีสามัญสำนึกที่ดีนะคะ เรามาดูหัวข้อแรกก่อน ก็คือจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของมนุษย์ พระเจ้าได้ทรงใส่จิตสำนึกที่ดีไว้ในมนุษย์ทุกคน เพื่อช่วยให้เขาตระหนักและประจักษ์ถึงความดีความชั่วและก็คุณธรรมของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 27 มโนธรรมของมนุษย์เป็นประทีปของพระยาเวห์ ส่องดูทุกส่วนภายในเขา มโนธรรมหรือจิตสำนึกนี้ก็เป็นสิ่งที่คอยยับยั้งชั่งใจมนุษย์ ไม่ให้ทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่เลวร้าย เมื่อมนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำบาป มนุษย์ก็ตกต่ำลง ทำให้จิตสำนึกผิดชอบภายในของเขาไม่สามารถทำงานได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น จิตสำนึกผิดชอบเนี่ยคอยตักเตือนเราคอยฟ้องว่า อะไรคือสิ่งที่กำลังเกิดอันตรายและไม่ควรทำนะคะ ตัวอย่างเหมือนกับไฟ กระพริบเตือนว่าน้ำมันรถจะหมดแล้วนะ และต้องเติมแล้วนะ แต่ถ้าเราฝืนขับไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เอาใจใส่คำเตือนของน้ำมันนี้ ในที่สุดนะคะ ก็รถก็จะหยุดลงก็ไม่สามารถขับไปได้ ก็เช่นเดียวกันนะคะ พระวจนะพระเจ้าเปิดเผยให้เรารู้ว่า จิตสำนึกของมนุษย์เนี่ย พระเจ้าก็ทำงานให้ทำงานอยู่ภายใน เพื่อเป็นสิ่งที่คอยช่วยทำให้เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรควร แล้วก็จิตสำนึกของมนุษย์ก็มีหลายระดับ อะไรบ้าง 1.1 ประเภทของจิตสำนึกผิดชอบของมนุษย์กอไก่ก็คือจิตสำนึกที่ดี ก็คือเป็นจิตสำนึกที่ใช้การได้นะคะ สามารถ บอกถูกผิดได้และนี่คือจิตสำนึกที่ได้รับการฝึกฝนจากพระวจนะพระเจ้า จากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยนำพา ก็จิตสำนึกประเภทนี้ก็จะมีอิทธิพลต่อการควบคุมการกระทำของเราได้ ซึ่งทำให้เรามีชัยชนะต่อบาป ต่อการล่อลวงที่เข้ามาชักนำทำให้เราทำในสิ่งที่ผิดๆ เราก็จะสามารถที่จะคิดได้แล้วก็ควบคุมได้นะคะ ขอไข่จิตสำนึกอ่อน พี่น้องเกิดจากอะไรนะคะ จิตสำนึกอ่อนเนี่ยอาจจะเกิดจากเพิ่งกลับใจมารู้จักพระเจ้า เป็นผู้ที่เชื่อใหม่ อาจจะยังขาดความเข้าใจว่าพระวจนะพระเจ้าสอนอย่างไรนะขาดความเข้าใจในความจริงของพระเจ้า เพราะยังไม่ได้เข้าใจพระคัมภีร์หลักการของพระเจ้าแบบลึกซึ้งนักนะคะ ก็อาจจะทำให้ทำหรือคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วบางเรื่องก็จะพอทำไปก็ไม่ค่อยจิตสำนึกข้างในก็ไม่ค่อยฟ้อง เพราะว่า ยังขาดความรู้ก็ยังไม่เข้าใจ ใน1โครินธ์บทที่8ข้อที่7บอกว่า แต่ไม่ใช่ทุกคนมีความรู้อย่างนี้ เพราะมีบางคนที่เคยนับถือรูปเคารพมาก่อน เมื่อกินอาหารนั้นก็ถือว่าเป็นของบูชาแก่รูปเคารพจริงๆ และมโนธรรมของเขายังอ่อนแออยู่จึงเป็นมลทิน พระวจนะพระเจ้าตอนนี้บอกเรานะพี่น้องว่าหลายครั้งเนี่ยคนที่เคยอยู่ในศาสนา มีศาสนา มีรูปเคารพ ก็จะรู้สึกว่า ถ้ากินอาหารที่เคยบูชารูปเคารพมาก่อนเหมือนเรานับถือรูปเคารพนั้น แต่ถ้าเราเรียนหลักการของพระเจ้าจริงๆ พระเจ้าไม่ได้ให้เราใส่ใจใช่ไหมคะ เพราะพระเจ้าบอกว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยก่อนที่เราจะกินเราขอบคุณพระเจ้า เราขอบพระเจ้าทรงโปรดชำระ ทุกอย่างพระเจ้าสร้างเนี่ยนะเรากินได้ หลายคนก็กินโดยที่ไม่ได้รู้สึกฟ้องผิดอะไร นี่ก็เกิดปัญหา หลายๆอย่างค่อนข้างวุ่นวายในคริสตจักรเมืองโครินธ์นะคะ ระหว่างผู้เชื่อที่ผู้เชื่อก่อนที่มีความเชื่อเข้มแข็งรู้หลักการพระเจ้า ก็จะกินหลายๆอย่างที่คิดว่ากินได้อยู่แล้ว พระเจ้าอนุญาตให้กิน แต่ก็มีผู้เชื่อใหม่ในเมืองโครินธ์ก็คิดว่ามันรูปเคารพอะกลับไปรูปเคารพ มันไม่ควรกินก็เกิดการทุ่มเถียงกันนะคะ ก็จริงๆเราก็ต้องรักษาจิตสำนึกชอบเห็นแก่กันและกันด้วย นั้นจิตสำนึกบางอย่างพี่น้องถ้าเรายังขาดความเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้า มันก็ทำให้เราคิดแบบธรรมชาติเดิมของเราแบบเดิมๆที่เราเคยเป็นต้องพัฒนานะคะ ให้เป็นจิตสำนึกที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นพระพรต่อตัวเราและต่อผู้อื่นด้วย ข้อคอควายค่ะ ก็คือจิตสำนึกตายด้าน ก็คือมีจิตใจที่แข็งกระด้าง ชินชาต่อบาป ไม่กลัวการลงโทษนะ หรือว่ารับโทษทันของ ความไม่ดีนั้น ขาดการยำเกรงพระเจ้า และบางทีทำบาปก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ มองเป็นเรื่อง ปกติจะเกิดอะไรก็เกิดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยค่ะ เวลาทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง จิตสำนึกก็อาจจะฟ้อง แต่เมื่อทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปเรื่อยๆ ฝ่าฝืนไปเรื่อยๆ นะ ในที่สุดก็เฉยชา นะ ก็ทำบาปเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็คือจิตสำนึก ก็ตายด้านไปนะคะ ก็ไม่ได้คิดจะแก้ไขอะไรนะ ช่างมันนะคะ อันนี้ก็คือจิตสำนึกที่ไม่ได้ไวต่อการที่พระเจ้าทรง ทำงานในชีวิต แล้วก็ฝืนจิตสำนึก แล้วก็ข้ององูนะ อันนี้คือจากจิตสำนึกที่ตายด้าน มันก็จะพัฒนา ไปสู่ข้ององูก็คือจิตสำนึกเป็นทาสมาร พี่น้องที่รัก ในจิตสำนึกที่ตายด้าน เมื่อเรากลับใจนะคะ กลับใจเราใกล้ชิดพระเจ้า ก็จะรับการรื้อฟื้นนะคะ แล้วก็แก้ไขตัวเอง แต่จิตสำนึก ที่เป็นทาสมาร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ อยู่ในพระวจนะพระเจ้าใน1ทิโมธีบทที่4 ข้อที่1ถึงข้อที่5 บอกว่า พระวิญญาณตรัสอย่างชัดแจ้งว่าต่อไปภายหน้าจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อ โดยหันไปเชื่อฟังวิญญาณทั้งหลายที่ล่อลวงและคำสอนของพวกผี ซึ่งมาจากความน่าซื่อใจคดของพวกที่ชอบโกหก คือคนทั้งหลายที่มีมโนธรรมตายด้าน พวกเขาห้ามการแต่งงาน ห้ามรับประทานอาหารบางชนิด ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างไว้ให้พวกที่เชื่อและรู้จักความจริงรับประทานได้ด้วยใจขอบพระคุณ เพราะว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างไว้นั้นดี ไม่มีอะไรต้องห้ามถ้ารับประทานด้วยความ ขอบพระคุณเพราะว่าสิ่งนั้นได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระวจนะของพระเจ้าและคำอธิษฐานนะคะ พระวจนะพระเจ้าได้บอกเรานะคะบอกว่า บางคนเนี่ย ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะจิตสำนึกเป็นทาสของมาร นะรู้ไม่ถูกแต่ก็ยังทำเหมือนตัวอย่างคนค้ายาเสพติดนะคน แบบประเภทเนี้ยแบบรู้ว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นไม่ดีนะยาบ้าชื่อมันก็เป็นยาบ้ามันก็กินละบ้าใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ได้เงินอยากจะรวยอยากจะมั่งคั่งโดยที่ไม่ได้สนใจนะคะว่า ผลลัพธ์ของมันคืออะไร ทำจนชินหรือบางคน ลักขโมยเพื่อแลกกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะมีอะไรหลายๆอย่างติดเกมมอมแมมนะพี่น้องแบบจนกระทั่งไม่ยอมไปเรียนหนังสือไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี บางทีโมโหพ่อแม่นะเราเห็นผลของสิ่งต่างๆเหล่านี้ ข่าวบ่อยๆใช่ไหมคะว่าบางทีลูกคลั่งติดยาติดเกมทำร้ายพ่อแม่นะคะหรือบางคนเนี่ยก็ถึงขนาด ตกเป็นทาสมารนะคะบางคนก็ขายวิญญาณให้กับมารซึ่งมารซาตานมันมาเพื่อที่จะลักฆ่าและก็ทำลายอยู่แล้วในสุดคนเหล่านี้ค่ะ ผลสุดท้ายของชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มไม่เห็นคุณค่าชีวิตของเขา เริ่มถูกหลอกทางด้านความคิดถูกกระซิบบอกว่า ตายดีกว่าตายไปเลยในสุดก็ปลิดชีพตัวเองนะสังเวยมาร อันนี้ก็คือจิตสำนึกเป็นทาสของมารนะคะ เป็นเรื่องที่ เราจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ มีข้อคิดนะคะในพระวจนะพระเจ้าใน1ทิโมธีบทที่1ข้อที่8ถึงข้อที่11บอกเราว่า เรารู้ธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าใช้ให้ถูกคือรู้ว่า ธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่สำหรับพวกที่ไม่ถือบัญญัติและพวกดื้อด้านและพวกที่ไร้ธรรมพวกคนบาปพวกคนชั่วพวกคนที่ไม่นับถือพระเจ้าพวกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกฆ่าคนพวกที่ล่วงประเวณีชายรักชายร่วมเพศทั้งหลาย พวกโจรลักพาตัวพวกโกหกพยานเท็จทั้งหลายและอะไรต่อมิอะไรที่ขัดกับคำสอนที่ถูกต้องตามข่าวประเสริฐอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าผู้สมควรแก่การสรรเสริญที่ทรงมอบไว้กับข้าพเจ้านั้น พี่น้องแบบก็มีหลายคนนะคะที่ไม่ได้รักษาจิตสำนึกที่ชอบก็ทำอะไรหลายอย่างที่ เป็นสิ่งที่ ไม่เป็นพระพรมากแล้วก็ต้องรับโทษทันผลการกระทำของตนเองนะคะ ใน2ทิโมธีบทที่1ข้อที่3อาจารย์เปาโล ให้ความสำคัญของการ รักษาจิตสำนึกชอบอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ บอกว่า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้ารับใช้ด้วยมโนธรรมอันบริสุทธิ์ หรือในกิจการบทที่24ข้อ16บอกว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์ประพฤติตามมโนธรรมที่ดีเสมอ ไม่ให้ผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ กิจการบทที่23ข้อที่1เปาโลจึงเพ่งดูบรรดาสมาชิกสภาแล้วกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าประพฤติเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าด้วยมโนธรรมที่ดีตราบจนถึงทุกวันนี้ นะคะแสดงว่าจิตสำนึกผิดชอบเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะต้องรักษาต้องขอพระเจ้าทรงช่วยเราตรวจตราแล้วก็แก้ไขกลับใจใหม่อยู่เสมอ 1.2 จิตสำนึกที่ทำสิ่งที่ทำให้จิตสำนึกผิดชอบที่ดีเสียไปนะคะมีอะไรบ้างพี่น้องแบบ ที่พระเจ้าทรงสร้างเรามาดีแล้วแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้จิตสำนึกที่ดีเนี่ยเสียไป กอไก่ก็คือการทำบาป โดยไม่กลับใจ จนในที่สุดก็ทำให้จิตใจแข็งกระด้างบาปก็คือสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะซึ่งพระเจ้าพระเยซูก็ชำระชีวิตของเราแล้วและเมื่อเราเผลอไผลเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าก็ให้เราสารภาพด้วยความจริงใจเสมอแล้วก็จิตสำนึกของเราก็จะกลับมาทำงานดีได้แบบเดิมนะคะ ขอไข่ก็คือการฝ่าฝืนจิตสำนึก เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานเนี่ยเมื่อ จิตสำนึกบอกว่า เนี่ยไม่ควรทำไม่ควรเป็นควรหยุดอย่างนี้ไม่ดี แต่เราขัดขืนไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรอย่าโกหกนะโกหกนี่ไม่ดีนะอย่าลอกข้อสอบนะหรืออย่าลักขโมยนะ แล้วเราอาจจะรู้สึกไม่เป็นไรหรอกนะแบบมันเป็นเรื่อง พระเจ้าเข้าใจนะมันครั้งเดียวนะอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราฝ่าฝืนเราขัดขืนการห้าม การชี้แนะบ่อยๆ พี่น้องเมื่อเราทำบ่อยๆมันจะกลายเป็น เราไม่กลับใจใช่ไหมคะแล้วก็ในสุดก็จะกลายเป็นความเคยชินแม้พระเจ้าพยายามบอกเราแต่เราเองก็จะเพิกเฉยต่อสิ่งที่พระทรงตรัส แล้วก็บาปเนี้ยก็จะทำให้ขวางกั้นเราไว้กับพระเจ้า ก็กลายเป็นจิตสำนึกผิดชอบที่เสียไปได้ ข้อคอควายก็คือการปล่อยตัวในบาปและเนื้อหนัง ปล่อยตัวเพราะเราชอบนะปล่อยตัวในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกนะเรารู้สึกดีอย่างเงี้ยดูทีวีมากดูโดยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานดีกว่าไหมอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่เป็นไรในที่สุดพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเนื้ออันนี้เขาเรียกเนื้อหนังการดูทีวีไม่ได้เป็นบาปนะคะแต่บางทีเราก็เขาเรียกว่าบำรุงบำเรอเนื้อหนังนะก็อาจจะทำให้ในที่สุดนะชีวิตของเราเองก็ห่างไกลพระเจ้า นะคะ มนุษย์เนี่ยเห็นแก่อารมณ์ความรู้สึกและความต้องการของตัวเองมากกว่าความถูกต้องดีงามหรือสัจธรรม ในสุดจิตสำนึกก็เสียไปได้ ข้ององูการโกหกคือการไม่พูดความจริงนะคะ แม้ว่าจะถูกจิตสำนึกฟ้องก็ตาม แต่ก็พยายามหาเหตุผลจอมปลอมแก้ตัวเพื่อให้รู้สึกดี ไม่ได้กลับใจ ไม่ได้หันหลังให้กับสิ่งนั้นนะคะ ก็เป็นเหตุทำให้จิตสำนึกเสียไปได้ จอจาน การปฏิเสธสัจธรรม การตักเตือน ไม่ตอบสนองพระวจนะหรือเสียงของพระเจ้านะคะ ไม่ยอมรับฟังคำแนะนำ มันมาจากความเย่อหยิ่งหรือการที่คิดว่าตัวเองถูกแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้จิตสำนึกผิดชอบเสียไปได้ แล้วชอชิง การห่างเหินจากการ สามัคคีธรรมกับพระเจ้า พี่น้องเมื่อไรก็ตามนะที่เราห่างเหินจากการพูดคุยกับพระเจ้า มันก็จะเป็นการเปิดช่องให้แก่ความคิดเหตุผลจอมปลอม หรือเปิดช่องให้มารซาตานทำงานได้ รวมทั้งการห่างเหินกับผู้นำพี่น้องและคริสตจักร ในที่สุดก็เกิดภาวะ ชินชาฝ่ายวิญญาณ นะคะ จิตสำนึกของเราจะกลับมาทำงานได้ดี เมื่อเราแสวงหาพระเจ้ากลับถ่อมใจ มีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ แล้วก็มีถ้อยคำของพระเจ้าฝังไว้ในชีวิตนะคะ แล้วก็นบนอบสิทธิอำนาจของพระเจ้าจริงๆ ก็จะกลับมาทำงานที่ดีได้นะคะ หัวข้อที่2ก็คือสามัญสำนึกนะ สามัญสำนึกเนี่ยพี่น้องก็เป็นเรื่องความรู้ทั่วๆไปที่พึงมีในทุกๆคน นะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้ในบริบทเดียวกันนะคะ หัวข้อที่2ก็คือสามัญสำนึก เป็นสิ่งที่ไม่ต้องบอกหรือสอนก็ต้องรู้และเข้าใจ นะมารยาทนะสิ่งที่ควรนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในภาวะปกติของทุกคนในสังคม ซึ่งมาจากการที่เราได้รับการเรียนรู้มีข้อมูลนะคะ สังคมเป็นอย่างไรสิ่งแวดล้อมการอบรมสั่งสอนหรือการศึกษา นะคะ 2.1 สิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีสามัญสำนึกที่ดีได้เนี่ยพี่น้องแบบสามัญสำนึกที่ดีเนี่ย สิ่งที่จะช่วยให้เรามีสามัญสำนึกที่ดี เราต้องเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าพี่น้อง เพราะว่าพระวจนะพระเจ้าเป็นสัจธรรม เป็นบรรทัดฐาน เป็นมาตรฐานเดียวนะที่ดีที่สุดนะที่ผู้เชื่อจะต้องยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ เป็นอย่างไรเราต้องยินดีรับคำสอนค่ะพี่น้อง นะยินดีรับคำสอน เพราะว่าเมื่อเราเป็นผู้เชื่อเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่รู้เรายังขาดความเข้าใจนะคะ เราจะต้องยินดีรับคำสอน แล้วก็ ตอบสนองต่อคำสอนต่อคำแนะนำต่อคำตักเตือนด้วยใจขอบคุณนะด้วยการเห็นคุณค่านะคะ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะสอนจะเตือนผู้ที่พระองค์สอนได้ นะพระเจ้าจะนำเราในทางที่เราควรจะเลือกได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราตอบสนอง ต่อสิ่งที่พระเจ้ากำลังสอนเราพระเจ้าก็จะนำเราไปเรื่อยๆนะแล้วก็ต่อมาก็คือยืนหยัดอยู่บนความจริงก็คือพระวจนะคำของพระเจ้า ในโลกใบนี้มันมีการหลอกลวงมากมายมีสิ่งเท็จมากมาย แล้วก็มีบาปหลายบาปมาล่อลวงใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้เราไม่ยืนหยัดอยู่บนความจริงนะเราเองก็จะ พลาดไปจากเป้าหมายที่พระเจ้ากำลังนำพาชีวิตของเราบางทีอาจจะยากลำบากบ้างนะคะพี่น้องอาจจะมีบางสิ่งเพราะว่าพระเจ้าบอกเราว่าเมื่อเราติดตามพระเจ้าเนี่ยมันเป็นทางแคบนะสัจธรรมของพระเจ้าพี่น้องอย่างพระเจ้าบอกให้อภัยให้รักนะ เราอยากเกลียดชังนะก่อนหน้านั้นที่เราจะรู้จักพระเจ้าเนี่ยเราอาจจะตัวใครตัวมันนะเราไม่สนใจเขาไม่ดีเราก็ไม่คบอย่างเงี้ยแต่พอเรามาอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยการยืนหยัดบนความจริงคือการรักและก็การให้อภัยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่พระเจ้ากำลังแก้ไขและปรับปรุงเรานะคะตาม สัจธรรมของพระเจ้า แล้วก็เราต้องไม่ เห็นแก่ตัวคือเปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอแก้ไขอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราแก้ไขไม่เห็นแก่ได้เราต้องเป็นคนเรียนรู้เป็นคนที่ชอบสังเกตเป็นคนมีเหตุมีผลแล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทำงานในชีวิตของเราจริงๆประกอบด้วยพระวิญญาณพี่น้องผลพระวิญญาณมี9อย่างใช่ไหมคะที่เราเรียนรู้มาดังนั้นก็ขอให้เราเองเนี่ยแบบดำเนินชีวิตตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กระทำกิจอยู่ภายในเราไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักนะคะ 2.2 ผลเสียของการขาดสามัญสำนึก พี่น้องแบบถ้าเราขาดสามัญสำนึกนะคะมันเป็นผลเสียมากๆเลย อย่างไรก็คือจะทำให้เราทำผิดเรื่อยๆในเรื่องเดิมๆนะคะประการต่อมาคือขาดความเข้าใจ ขาดวิจารณญาณในสิ่งที่เราน่าจะเข้าใจ แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่มีสามัญสำนึกเนี่ยคิดอะไรสั้นๆไม่มองในระยะยาว ไม่ค่อยคำนึงถึงผลดีและก็ผลเสีย นะคะแล้วก็สิ่งที่ตามมาเมื่อเป็นคนแบบนี้ คนก็จะมองว่าเราเป็นคนโง่เขลาไร้ปัญญา นะแบบจริงๆมันเป็นเรื่องที่ น่าเขาเรียกว่าน่าสงสารใช่ไหมคะถ้าเราถูกมองว่า เราควรคิดได้แต่เราคิดไม่ได้อย่างเงี้ยหรือทำไมเราไม่เข้าใจในสิ่งที่คนเขาเข้าใจจริงๆมันเป็นไปได้นะคะเราอาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะคิดไม่ได้แต่เมื่อเราฟังคำแนะนำฟังคำตักเตือนด้วยความถ่อมใจจากที่เราไม่รู้เราก็จะเป็นคนที่รู้ขึ้นมาเราก็จะฉลาดขึ้นเราก็มีความเข้าใจขึ้นนะคะ ในสุภาษิต บทที่7ข้อที่5ถึงข้อที่ 27 เป็นพระวจนะที่น่าสนใจอย่างยิ่ง พี่น้องมีเวลากลับไปทบทวนนะคะ สุภาษิตบทที่ 7 ข้อ 5 ถึงข้อที่ 27 เป็นเรื่องของชายที่ล่วงประเวณี กับภรรยา คนอื่น นอกใจภรรยา เที่ยวโสเภณีนะคะ แล้วก็ลุ่มหลงหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตน เสียเงินเสียทองมากมายตกอยู่ในบ่วงแล้วของกิเลสตัณหาเนี่ย คือเป็นพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าไร้สามัญสำนึก ทำให้ตนเองตกต่ำ และในที่สุดก็จะได้รับผลเสียหายที่รุนแรงมากนะคะ ในสุภาษิตบทที่ 7 ข้อที่ 7 บอกว่า ข้าเห็นคนหนุ่มคนหนึ่งท่ามกลางคนรู้น้อย ข้าพิเคราะห์ดูเขาท่ามกลางคนหนุ่ม เขาไม่มีสามัญสำนึก พี่น้องที่รัก ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรานะคะ ขอให้เราเองเนี่ยรักษาจิตสำนึกที่ชอบ และก็มีสามัญสำนึกที่ดี โดยการมีชีวิตที่สนิทสนมกับพระเจ้า มีถ้อยคำของพระเจ้าฝังไว้ในชีวิตของเราเสมอ ยอมรับฟังคำแนะนำ คำตักเตือน กลับใจใหม่ง่ายๆนะคะ เรียนรู้เข้าใจสิ่งต่างๆ ตามที่พระคำพระเจ้าได้สอนเอาไว้ เพื่อเราจะเจริญเติบโต และเพื่อว่าเราจะได้รับพระพร ชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นทางเดียว เพราะที่รักเรารู้ว่า เราต้องรู้อะไรอีกมากเลยในการเดินไปกับพระเจ้า มีหลายสิ่งที่พระเจ้ากำลังนำพาเรา เมื่อเรากระหายอยากจะรู้เนี่ย พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้กับเรานะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเรา ให้เราเองเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกผิดชอบที่ดี แล้วก็มีสามัญสำนึกที่ดี เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ และขอให้สิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้เป็นจริงและเสริมสร้างชีวิตของเราด้วย ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับคำสอนสำหรับบทเรียนในวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดช่วยเหลือเราด้วย ให้เราเองนั้นได้เรียนรู้ในการมีจิตสำนึกที่ชอบ และเฝ้าระวังภายในของเราอยู่เสมอ และขอให้เราตอบสนองพระเจ้าตอบสนองการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าทรงนำพาในจิตสำนึกของเรา จิตสำนึกผิดชอบของเราจะช่วยเหลือเราทำให้เราสามารถที่จะจำเริญเติบโต มีชัยชนะต่อบาป รู้เท่าทันการหลอกลวงของมาร มีชัยชนะเสมอในทุกๆสถานการณ์ และมีสามัญสำนึกที่ดี ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยพัฒนาชีวิตของเรา อย่าให้เราเป็นคนไร้ปัญญา แต่ขอให้เราเป็นคนที่เต็มด้วยปัญญาที่มาจากพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำพา ทรงทำให้เรามีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียว เจริญเติบโต มีชีวิตที่เป็นพระพรต่อผู้อื่นอย่างมากมายด้วย เราขอฝากกันและกันไว้กับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆคนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ